สองวันผ่านไป เขายังไม่ได้แบบ
เปิดรอบบิงโกนะคะของ Blue Economy นะคะเรียนเชิญได้นะคะ ยังเปิดบูธกิจกรรมอยู่ต่อเนื่องนะคะจนถึงช่วงเที่ยงเลยสำหรับโซน Research in Wonderland นะคะยังไงเชิญชวนนะคะ ผู้ที่สนใจค่ะ Visitor
ข้ามไปเลยก็ได้
ทุกทุกท่านเลยนะคะ ขอสงวนสิทธิ์เป็นให้ Visitor นะคะยังสามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ในช่วงนี้คึกคักกันแต่เช้าเลย วันนี้งานวันแรกนะคะอ่ะบิงโกเปิดรับเป็นรอบๆนะคะ ใครอยากร่วมสนุกเรียนเชิญค่ะ
สามวันผ่านไป เขายังไม่ได้สักเล่มเลย
อันนี้คือชุดบอลเหรอ เสื้อยืดยืดเปล่า
ยืดเปล่า
ได้
จะว่าอย่าไปโดนจอดิ
ใครโทรมาวะเนี่ย
โอ้แม่คือผมข้างล่างก็สวยมาก
สวัสดีน้องที่เพิ่งมานะคะ วันนี้มาครบรอบพอดีเลย ลงทะเบียนนะคะเล่นกิจกรรมได้เลยนะคะ
ไม่ไม่ผมแบบกินเลขอย่างเดียวไม่ไม่ใช่
แจกเสื้อนะคะรอบนี้มีแจกเสื้อนะ แล้วก็โซนดอกไม้กำลังเริ่มกิจกรรมในช่วงนี้ค่ะเชิญค่ะโซนดอกไม้กำลังเริ่มด้วยนะคะ ไปจนถึงกระถางดอกไม้แล้วก็บูธโดรนเลยร่วมกิจกรรมได้ทุกโซนนะคะอย่าลืมให้พี่ๆเขาสแตมป์นะคะ Adventure Card ด้วยนะเอาไปแลกซื้อนะคะเป็นของที่ระลึกราคาพิเศษ อ่าสี่ท่านบิงโกอีกสี่ท่าน
โอเคค่ะ ได้มาแล้วนะคะ กรุณาใส่ wristband ให้เรานิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าท่านคือผู้เล่นในของเรานะคะ รอบนี้จะเป็นรอบ บี สองนะคะ บี สอง สีชมพู บี สองหรือเปล่านะเราดูที่มือตัวเองนะคะ
เคยเล่นกันนะ
อีกสองที่นะคะเหลืออีกสอง
ด้านในมีเกมคีบตุ๊กตาด้วยนะคะ เป็นการสร้างรายได้นะคะ แล้วก็บริจาคให้กับน้องๆนะคะ เป็นการกุศลนะคะ ใครเป็นสายคีบตุ๊กตาสายกาชาบองค่ะ ยี่สิบ บาทนะคะ เอาเงินไปทำบุญนะคะ แล้วก็อาจจะได้ตุ๊กตากลับบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ไปร่วมสนุกได้ตลอดนะคะ นี่คึกคักมากเลยไปถึงด้านในเลยนะคะ เออใครอยากจะทำบุญด้วยแล้วก็ได้คีบตุ๊กตาด้วย เรียนเชิญด้านในได้เลยค่ะ
ใครรู้สึกว่าไม่มีดวงนะคะ ไปไหว้พระข้างในได้นะคะ ข้างในมีพระให้ไหว้ด้วยนะคะ เสริมเออเสริมพลังกันสักหน่อย ประมาณ วันนี้มีใครซื้อลอตเตอรี่ไหมคะ เผื่ออยากได้เลขนะคะ ซื้อวัวได้ไข่ค่ะ
อายุยังไม่ถึงไหม
นะคะ B หนึ่ง B L หนึ่งห้าค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวมีรูปสัตว์กับตัวเลขนะ อย่าลืมดูทั้งสองอันนะครับ
โอเคค่ะ พร้อมไหมคะ
ด้านในมีคีบตุ๊กตานะคะ บริจาค ยี่สิบ บาทค่ะ รับหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ไปคีบตุ๊กตาได้เลย สนุกสนานมากนะคะอ่ะในช่วงนี้นะคะ อยู่ในช่วงเวลา สิบ โมงนะคะ ใครอยากจะเอ่อเอาของที่ระลึกกลับบ้านยังไงเชิญชวนเลยค่ะด้านใน ยี่สิบ บาทไปคีบตุ๊กตาได้นะจ๊ะ รายได้บริจาคนะคะ เป็นรายได้ทำบุญด้วย อ่ะตอนนี้พี่พี่ Growing Together Flora in Your Life นะคะ เริ่มกิจกรรมอีกหนึ่งรอบแล้ว สนุกสนานมากนะคะ เป็นบิงโกค่ะ เดี๋ยวได้เริ่มนะคะ กิจกรรมกันยาวๆเลย มีจุดบริการน้ำด้านหน้าด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ วันนี้เดินขาไหนก้าวขาไหนออกมาคะ มีใครกระโดดสองข้างออกมาไหม รอบนี้ปิดรับแล้วนะคะ โอเค ที่แล้วนะคะ
อันนี้เล่นบิงโกครับ
โอเคครับ
กิจกรรมร่วมสนุกฟรีนะคะ เชิญค่ะ ด้านในมีไปถึงคีบตุ๊กตาเลยนะคะ รายได้บริจาคเป็นเงินทำบุญนะคะ ยี่สิบ บาท ไปร่วมสนุกกันได้นะคะ ใน Research in Wonderland ค่ะ
โอเคครับ ทุกคนจะพร้อมกันแล้ว
โอเคพร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งกติกาก่อนเลยนะคะ อย่างแรก กระดานบิงโกของเรานะคะ จะเป็นกระดานบิงโกสัตว์น้ำค่ะ ภายในกระดานจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์สัตว์น้ำแล้วก็เป็นหมายเลขกำกับไว้นะคะ กติกาการเล่นของเราก็คือ เก้าช่อง เราจะมีช่องฟรีตรงกลางให้หนึ่งช่อง การที่จะบิงโกคือต้องบิงทับกระดานนะคะ ต้องมีให้ครบแปดหมายเลขจะถือว่าเป็นการบิงโกนะคะ โอเค มีใครไม่เข้าใจกติกาตรงไหน สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ก่อนเริ่มงานค่ะ
อ่าพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วอ่า
มีนะคะถ้าไม่มีแล้วงั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ใครจะได้การตัวเลขนะ
ดูนะคะ หมายหมายเลขแรกนะคะ จะเป็นอะไรเอ่ย เบอร์อะไรคะ เบอร์สิบค่ะ เบอร์สิบค่ะปลากระเบนค่ะ
ไม่มีนะ
เบอร์สิบปลากระเบนนะคะ
ยังนะครับยังไม่ใช่
ต่อไปค่ะ หนึ่งแปดค่ะหนึ่งแปดหอยนางรมค่ะหนึ่งแปดหอยนางรม
ไม่ เฉียวเฉียวอยู่นะครับเฉียวเฉียวอยู่ มีหนึ่งเก้าครับมีหนึ่งเก้า
เบอร์อะไรเอ่ยเลขตัวเดียวค่ะ เลขตัวเดียว เบอร์ห้าค่ะปลาแมคเคอเรลนะคะปลาเบอร์ห้าค่ะ
ต้องการเลขสี่ครับ และและและ
เบอร์อะไรคะสิบสี่ค่ะหมึกกระดองค่ะสิบสี่หมึกกระดอง
สิบสี่อ่า บอกทริคนิดนึงนะครับใครอยากได้เลขไหนตะโกนไปได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องจะ generate มาให้เอง
เบอร์อะไรคะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยเอ่ยสามเจ็ดค่ะแมงดาทะเลค่ะสามเจ็ดแมงดาทะเล
เออ ขยับดินสอกันยึกยักยึกยักนะครับเนี่ย
มีใครแบบว่าใกล้บิงแล้วหรือเปล่า มีใครยังไม่ได้ขยับดินสอมา
เริ่ม
มีใครยังไม่ได้ขยับดินสอไหมคะ
ยังยัง
ต่อไปเป็นเต่าทะเลสองห้าค่ะ
แน
เต่าทะเลสองห้า
่ ยังไม่ได้การเลยค่ะ
กิจกรรมค่ะก่อนเลยนะคะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมีรอบพิเศษ
ได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับอ่า
ต่อไปคือสามแปดเก้าค่ะสามแปดเก้านะคะ
อ่า ร่วมลงทะเบียนเล่นเกมบิงโกกับเราได้นะครับ
มีใครใกล้บินแล้วหรือเปล่า มีใครเหลือตัวเดียวไหมคะ
ยังยังยัง
ยังนะคะ
เหลือสองเหลือสองอ่าพูดไปเรื่อยเป็นไผ่
นี่คืออะไรเอ่ยอ่ะสามเอ็ดค่ะปลาโดรีนะคะสามเอ็ดค่ะ
สามหนึ่ง ยังไงครับยังไงยังไงยังไงอ่าเริ่มเริ่มขยับตัวแล้วครับเริ่มแล้ว
หมายเลขตัวเดียวนะคะ หมายเลขตัวเดียวค่ะ เบอร์สี่ค่ะ
สี่
ปลาการ์ตูนส้มขาวนะคะหมายเลขสี่ค่ะ
อ่า ตามแผนตามแผน
มีอะไรอีกเอ่ยตัวต่อไป
ด้านในเปิดเวิร์กช็อปดอกไม้แห้งนะคะ ใครอยากจะทำเวิร์กช็อปดอกไม้แห้ง
ปึ๊บ
เรียนเชิญด้านในนะคะ
สามสองค่ะสามสอ ฉลามเสือนะคะสามสองค่ะ
สวัสดี นักศึกษาที่เพิ่งมานะคะ ด้านในมีเวิร์กช็อปดอกไม้แห้งนะคะสาวๆทำดอกไม้แห้งไหมลูกด้านในเปิดเวิร์กช็อปมาแล้วนี่พี่ๆนะคะพี่ๆฝั่งฟอร่ากำลังเปิดเวิร์กช็อปดอกไม้แห้ง
มีหรือยังครับ สี่เก้าอ่า
เอากลับบ้านได้ด้วยค่ะ
บวกนะคะ
นี่ลงทะเบียนกับพี่เขาได้เลยลูก
ต้องการสี่แปดครับต้องการสี่แปด
เปิดดอกไม้แห้งค่ะ
สี่แปดจะมา
ได้เลยค่ะได้ค่ะได้
ยังไงยังไง
มาเลยมาเลยสี่อะไร สี่หกค่ะสี่หกค่ะ
แน่โอ้โห
ปลาหมึกไทยสี่หกนะคะ
ผมบอกว่าจะเอาสี่แปด อย่าเฉียวครับอย่าเฉียว คนคนรอกามันตื่นเต้น
อะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยเลขสองค่ะสองแปดมาน้ำค่ะ
นี่ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับมีเสียงแล้ว
ใกล้ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้ว เดี๋ยวใครได้ให้กรี๊ดออกมาเลยนะคะ เบอร์อะไรเอ่ยหนึ่งสามเมืองกล้วยค่ะเมืองกล้วยหนึ่งสามค่ะ อะไรเอ่ยสองอะไร สองสี่ค่ะสองสี่แมวน้ำค่ะสองสี่แมวน้ำ
เรายังครับเรายังครับ
อะไรเอ่ยเลขตัวเดียวค่ะเลขตัวเดียว หมายเลขแปดค่ะแปดปลาสิงโต
แปดครับหมายเลขแปด กลับบ้านเนี่ย
ด้านในมีกิจกรรมอยู่นะคะเรียนเชิญค่ะ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
เวิร์กช็อปดอกไม้มีโปรดอกไม้ค่ะ
ต้นด้วยเลข หนึ่งเก้าค่ะหนึ่งเก้าปะการังหนึ่งเก้าค่ะ
เดี๋ยวสิบโมงครึ่งนะคะ
อย่าเพิ่งถอนหายใจนะคะ
ศูนย์พัฒนาสิ่งประดิษฐ์เพื่ออนาคตและความยั่งยืนก็มีกิจกรรมต่อเนื่องนะคะ
เริ่มมีเสียงแล้วเริ่มมีเสียงนี่อยากได้สิบแปดไหม เนี่ยครับยังไง
สี่สองค่ะปลาบูทะเลค่ะมีคนกรี๊ดแล้วนะคะมีคนดีใจแล้ว
เฮ้ย ตรงไหน
อะไรลูก
ยังไง
สี่อะไรสี่สิบสี่ค่ะสี่สิบสี่อ่ะเดี๋ยว
สี่สี่ครับ
เราแวะถามก่อนใครยังกระดานโล่งอยู่บ้างคะ
อ่าไม่มีอ่า
อุ้ยไม่มีใครกระดานโล่งเลยตอนนี้
นิมิตหมายที่ดีครับพี่
อุ้ยมากับดวงจริงๆเลย
เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ น้อยลงเรื่อยๆนะครับน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆยังไงยังไง
ปึ๊บ ได้เลย
และเลขตัวนี้คือ
สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดเลขคู่อีกแล้วนะคะสิบเอ็ดค่ะ
รอตั้งนานนะเนี่ยเออสิบเอ็ดนะ
ใครอยากได้หมายเลขอะไรสามารถพูดออกมาได้นะคะเผื่อ เอ ไอ มันจะได้ยินเราเนาะ เลขตัวเดียวค่ะเบอร์เบอร์เก้าค่ะเบอร์เก้าปลาปักเป้านะคะปลาปักเป้า
เก้านะครับอ่า มีใครห น้อยกว่าสองไหมครับมีใครน้อยกว่าสองช่องไหม มีใครน้อยกว่าสองช่องไหมเฮ้ย ลายเงียบไหม
มีใครเหลืออีกเบอร์เดียวมีไหมคะ เบอร์หกค่ะเบอร์หก
หกครับหกครับอ่ะแน่
ปลาเทวดาเบอร์หก
ลงทะเบียน
เลขคู่อีกแล้วค่ะเลขคู่
อ่ายังไงครับสองสอง
สองสองค่ะสองสองเลขคู่นะคะ
แหม ต้องการสองหนึ่งเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะยังไง
เฉียดไปเฉียดมานะคะ
อ่าและและ
อันนี้คือ
และ
ห้าศูนย์ค่ะห้าศูนย์เหาฉลามห้าศูนย์
ห้าศูนย์ เหลือสองช่องก็ไม่ยอมให้ยิงง่ายๆนะครับอยู่ก่อนครึ่งวัน
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
และตัวนี้ก็คือ
สองอะไรสองเก้าค่ะส้องเก้าหอยแมลงภู่นะคะ
เกา อ่า ยังมีขยับอยู่นะครับยังมีขยับอยู่อ่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
เลขอะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งค่ะขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง หนึ่งหกค่ะหนึ่งห
หนึ่งหกครั
ก
บ
หนึ่งหกปูม้านะคะหนึ่งหกค่ะ
อ่า
อะไรอีกเอ่ยขึ้นต้นด้วยเลขสองค่ะสอง สองศูนย์ค่ะสองศูนย์
ลงทะเบียนเล่นรอบสองได้นะครับเล่นง่ายๆ
ว้ายมีเริ่มมีเสียงกรี๊ดแล้วนะคะ
กลับบ้านไงอ่ะ
กรี๊ดที่มีหรือไม่มีคะ อันนี้ฝากไว้ก่อนใช่ไหมคะโอเคได้เลย
ไม่
สามศูนย์ค่ะสามศูนย์สามศูนย์หอยสังนะคะ เด็กน้อยหอยสัง อะไรอีกเอ่ยอะไรอีกเอ่ยขึ้นต้นด้วยเบอร์สองค่ะเลขสองค่ะ สองเจ็ดค่ะสาลายค่ะสองเจ็ดค่ะ
อ่า อ่า เริ่มนะไม่ติดแล้ว
มันน่าลุ้นการกันใหญ่แล้วนะคะ
ทำไมน้องไม่ยิ้มเลยอ่ะ
เหลือเท่าไหร่เอ่ย
เหลือเยอะ
เหลือเท่าไหร่เอ่ยข้างหน้าเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือสองเหลือสองพี่
เหลือตัวเดียวแล้ว
อุ้ย ไม่แน่ไม่แน่
มีคนเหลือตัวเดียวแล้วนะคะ
ตัวเดียวอาจจะออกยากก็ได้
อะไรเอ่ย
ใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้
ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่งอะไร
และ และเลขนี้ก็คือ
หนึ่งสองค่ะหนึ่งสองหมึกยักษ์นะคะหนึ่งสอง
นั่นแน่ เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ น้อยลงเรื่อยๆครับน้อยลงเรื่อยๆ
เลขอะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยเลขเลขหนึ่งอีกแล้วหนึ่งอะไร
ยังไง ยังไง
หนึ่งเจ็ดกุ้งค่ะกุ้ง่
แน เอ๊ะดูเหมือน
ใครเป็นกุ้งหรือเปล่าคะ
เอ๊ะดูเหมือนจะไม่ค่อยมีนะครับอ่า
ขึ้นต้นด้วยเลขสองค่ะสองค่ะสองสามค่ะสองสาม สองสามนะคะสองสาม เลขสี่ค่ะเลขสี่สี่อะไรเอ่ยสี่สาม
เออยังยังไงยังไงยังไงยังยังยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่วันของเรา ยังไม่ใช่วันของเรา
ไม่วิ่งเลย
ไกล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 ๆครับ ตัวเดียวแล้วยังไง ยังไง
จะวิ่งหรือยัง
ฉันหรือเธอฉันหรือเธอ
สามสามอะไรสามสี่
แน่
พี่คอยวิ่ง
นั่งเงียบตั้งนานนั่งเงียบตั้งนาน อ่า
อ่าเดี๋ยวมาเช็คก่อนนะคะ สิบเจ็ดนะคะ สิบเก้า สามสี่เก้า